3 ลูก สนใจไหม3 ลูกเนี่ยสนใจไหม สนใจไหม ไม่ได้กินหลายวันแล้วขนมเนี่ย ไม่ให้กินนานมากแล้วขนมเนี่ย สนใจไหม ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินลูกไม่ต้องเขิน ไม่ต้องเขิน ถ่ายอยู่เขินเขินทำไมอ่ะ เดี๋ยวอดนะ เดี๋ยวอดนะ แม่ไม่ได้ให้กินตั้งนานแล้วเนี่ย น้องอดยี่ไม่ใช่ของกินของน้อง <laughs> ไม่ใช่ของกินของน้องครับ ไม่ใช่ของน้องเป็นของพี่ฝนเขาลูกเข้าใจไหมคะ อายุ มันนอนนี่ <laughs> มันน่ารักนะแต่มันงี่เง่าค่ะมันชอบร้องชอบโวยวาย โดนตีทุกวัน <laughs> แม่ตีทุกวัน ไหนมันจะรู้มันจะร้องอะไรของมันนักหนาก็ไม่รู้ คือพี่เมฆเนี่ยนะคะจะร้องเฉพาะที่ว่า แม่ส้วมเต็มแม่ น้ำเปื้อนแม่พื้นไม่สะอาดส่วนน้องฟ้าเนี่ยเขาจะร้องเรียกถ้าอาหารหมดหรือเขาจะกินอาหารเปียกแค่นั้นอย่างอื่นเขาก็จะไม่ร้องแต่อันเนี้ย ไม่มีเหตุผลค่ะ มันทุกเรื่อง ไม่รู้อะไรมันก็ร้องมันไม่มีเหตุผลไงแม่ถึงได้ตีมันไง พี่หมอกเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรแต่มันเนี่ยทุกวี่ทุกวัน มันจะต้องมีเสียงแบบอึ้งอั้งอึ้งอั้งอะไรไม่รู้ตอนบ่ายๆนี้เด็กก็จะร้องแบบกวนๆแต่น้องฟ้าเนี่ยถ้าเขาจะร้องก็เฉพาะเวลาที่เขาจะกินข้าวอาหารเย็น นอนแยะนอนแยะพี่น้องเขานอนแยะ เฉพาะแค่นั้นนะคะไม่มีปัญหาไม่มีอะไรเลยมีอยู่ตัวเดียวเนี่ยแหละค่ะปัญหาเยอะ ถ้าร้องมานี่ต้องเข้ามายกมือยกมือแล้วยังไม่หนีเลยนะ มันก็ยังสู้มือแม่นะนอนนอนนอน อยู่ในห้องคนเดียวไม่มีใครเข้ามายุ่งด้วย ค่ะน้องพาขาน้องพาไม่ยุ่งใช่ไหมคะ พาไม่ยุ่งค่ะ พี่เมฆก็หลับพี่หมอกหลับอยู่ในห้องค่ะห้องใครห้องมัน น้องฟ้าเขาก็ขึ้นมาอยู่กับพี่เมฆ ไม่ลุกกินหรอกไม่เคยลุกกินข้าวเนี่ยถ้าเกิดเหลือปุ๊บแม่อ้อมต้องเข้ามาใส่กรงไว้ไม่ออกยกเว้นน้ำแม่อ้อมจะเอาไว้ข้างนอกถ้าตอนกลางวันนะคะถ้ากลางคืนแม่อ้อมก็เอาไว้ในกรง เดี๋ยวแม่อ้อมต้องไปซื้อยาแล้วยามันจะหมดหลอดแล้วล่ะค่ะต้องซื้อไว้ เวลาเป็นก็ทา ขี้อายเบื่อเหลือเกิน นั่นแน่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  หยาบค่ะหยาบอุ้ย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  พี่เมฆกระโดดมาทีนึงพี่หมอกตื่นเลยฮะ โดดมาทีนึงพี่หมอกตื่นเลยลูกฮะหาพี่เมฆ แม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่บ่าย 2แล้วนะคะแม่ยังไม่ได้กินข้าวล้างกรงต่ายตั้งแต่เช้าทำนู่นทำนี่ เวลาหมดไปเร็วมาก เวลามันหมดไปเร็วมากนะ อ้อนแม่เลยนะอ้อนแม่ อ้อนอ้อน เอาจริงๆอะนะนิสัยเมฆน่ารักนะคะเขาเป็นแมวน่ารักมากเขาเป็นแมวเหมือนแบบ คือเรียบร้อยแล้วก็ไม่โฉงฉางไม่อะไรเลยไม่อะไรอะ น่ารักอะเป็นแมวนิสัยน่ารัก พี่หมอก็โอเค <laughs> ไม่มีปัญหาไอ้ลุงตัวเดียวเนี่ยแหละค่ะ <laughs> นางแมวเปิดเนี่ยค่ะนี่มันนั่งจ้องพี่ฝนกินไอติมนะมันนั่งจ้องพี่ฝนกินไอติมอยู่นะมันสงสัยว่าพี่ฝนทำอะไร มันจะกินด้วยมั้ง พี่หมอกตามมาพี่เมฆตามมาพี่เมฆตามมา ของพี่ฝนเขาไม่เกี่ยวกับเราลูกไม่เกี่ยวกับเราของพี่ฝนเขาลูก หมดยังลูกยังปล่อยไปก่อนค่ะสบายใจค่ะ นะอายายพี่เมฆเรียกแม่ทำไม เสียงเล็กเสียงน้อยเหลือเกิน เสียงเล็กเสียงน้อยนะลูก หนูอะเสียงเล็กเสียงน้อยอะลูก เสียงเล็กเสียงน้อยจริงๆ